สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีมังกรทุกท่าน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ขอต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ไพ่ยิปซี ในรอบของเดือนตุลาคมปี หกสาม นะคะ ถ้าเราพร้อมแล้ว เรามาเปิดไพ่ไปพร้อมกันเลยค่ะ เรามาดูความหมายของไพ่ไปพร้อมกันเลยนะคะ ใบที่หนึ่งนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ก็จะหยิบได้เป็น เก้าถ้วยนะคะ เก้าถ้วยตัวนี้จะหมายถึงเขาเรียกว่าถ้าเป็นความรักนะ ครอบครัวหรืออะไรต่างๆนะ ก็คืออยู่ในช่วงที่ น่าพอใจ อ่ะ อยู่ในเกณฑ์ที่ กลางๆนะคะ ไม่ถึงกับว่าหวือหวาอะไรมากมายนะ ก็คือ มัน อ่า มันมีเข้ามาเติมเต็มให้อิ่ม แต่ไม่หวือหวา ไม่ได้แบบว่า อะไรเยอะนะ ยังไม่ได้เป็นสีชมพูจ้าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์เริ่มต้นที่ดีนะคะ อ่า ใน หรือบางท่าน คุณผู้หญิงบางท่านนะคะ ช่วงนี้อาจจะมี อ่า ผู้ชายนะคะ ที่มีครอบครัวมาแล้ว มาชอบ มาติดพันอะไรต่างๆนะ ก็จะเป็น หรือบางท่านนะคะ ก็เป็นคบเพศเดียวกัน อันนี้ก็ส่งผล แง่บวกนะคะ ช่วงนี้ยังไม่ต้องเขาเรียกว่า เต็มร้อยอะไรมากนัก อยู่ในช่วงกลางๆ ให้ดูใจกันไปก่อนนะคะ ไพ่ใบที่สองนะคะ จะเป็นเหตุการณ์รอบๆตัว สถานการณ์ทั่วไปนะคะ จะหยิบได้เป็นไพ่ Judgment นะคะ ไพ่ตัวนี้เขาบอกว่า จะมีการ เปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้คิดไว้นะคะ คือประมาณว่าเราคิดไว้อีกแบบหนึ่ง แต่ มันจะ สิ่งที่มันเกิดน่ะ มันไม่ใช่สิ่งที่เราคิดไว้นะคะ อืม มันจะแบบว่า เกิดปุ๊บปั๊บกระทันหัน ช่วง อ่า ช่วงนี้นะคะ ในเดือนตุลานี้ คือราศีมังกรต้อง เตรียมรับมือเอาไว้นะคะ มันจะมีสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นมาในชีวิตได้เสมอ หรืออีกประมาณหนึ่งก็ค่ะจะเรียกว่าเป็นไพ่เวรไพ่กรรมนะคะ คือใครทำกรรมดีก็ได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เพราะฉะนั้นนะคะ ชาวราศีมังกรให้หมั่นทำความดี จิตใจให้อยู่ในศีลในธรรมนะคะ เปิดเขาเรียกว่า พยายาม คิดดีทำดีนะคะ ชีวิตเราก็จะได้มีการกระตุ้นแล้วก็ให้ชีวิตของเรามีพลังบวกมากขึ้นนะคะ ก็และก็พยายามนะอย่าคาดหวังอะไรเยอะนะคะ เราจะได้ไม่เสียใจไม่คาดหวังมาก ก็ไม่เสียใจมากนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะเป็นไปตามบุญตามกรรมของแต่ละบุคคลที่ทำไว้นะคะ ใบที่สามนะคะ เป็นสิ่งที่ตั้งใจมุ่งหวังก็จะได้เป็นไพ่สองดาบนะคะ ไพ่สองดาบตัวนี้ ถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องงานในเดือนนี้นะคะ ก็จะ อาจจะมีความล่าช้าบ้างนะคะ แล้วก็เพราะว่ามันจะอยู่ในที่มี ที่ที่มีกฎเกณฑ์เยอะแยะกฎระเบียบมากมายนะ แล้วก็แต่ถ้าท่านนะคะทำงานเกี่ยวกับ นำเข้าส่งออก ก็ก็จึงถือว่าดีนะ แล้วก็อาจจะมีนะคะผู้หลักผู้ใหญ่นะ คอยช่วยเหลืออยู่บ้างนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ได้โดดเดี่ยวสักเท่าไหร่นะ แต่ว่ามันก็ช้านิดนึงนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะ ไพ่ใบที่สี่นะคะ เป็นพื้นฐานที่ส่งเสริมดวง ก็เมจิกเชียนนะคะ ไพ่ใบนี้ทำนายว่านะคะ ตัวคุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์ด้านใดด้านหนึ่ง คือแบบเฉพาะตัวนะคะ ช่วงนี้อาจจะพร้อมเตรียมรับสถานการณ์อะไรใหม่ๆ อาจจะเจอสิ่งที่ตื่นเต้นท้าทายเข้ามาในชีวิต อาจจะเป็นสิ่งที่คุณยังไม่เคยเจอ หรือถ้าถ้าถ้าเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ ถ้าอยากลองเปลี่ยนสายอาชีพก็ได้นะ บางท่านนะคะ ก็เรียนมาอีกแบบหนึ่ง และก็ทำงานอีกแบบหนึ่งก็มี ดวงชีวิตของคุณไม่ตกอับนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่มีความสามารถอยู่ในตัวอยู่แล้ว ลอง หรือว่าบางท่านนะคะ ที่มีงานประจำเนาะ ก็ลองเอาความสามารถพิเศษของเราไปทำเป็นอาชีพเสริมก็ได้ หรือเป็นธุรกิจส่วนตัวก็ได้นะคะ ดวงช่วงนี้อาจจะมีแบบ ช่วงนี้อยากเดินทางท่องเที่ยว หรือตัวคุณน่ะเป็นคนที่ มีสไตล์ไม่เหมือนใคร อ่า นะคะ ก็ เกี่ยวกับเรื่องงานหรืออะไรต่างๆนะ ไม่ ไม่ถึงกับว่าเดือดร้อนนะคะ ยังดวงดีอยู่ ไม่ตกอับ นะคะ ก็เพราะว่าเนื่องจากตัวคุณน่ะเป็นคนชอบทดลองสิ่งแปลกๆใหม่ๆ แต่ว่าบางครั้งนะคะ ทำอะไรได้ก็ไม่นานก็รู้สึกเบื่อแล้ว เพราะฉะนั้นนะ เป็นการที่ เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์เยอะแยะไปหมด แต่บางครั้งไม่เหมาะกับการลงมือทำ เหมาะกับการคิดแล้วก็ให้ผู้อื่นไปปฏิบัตินะคะ ใบที่ห้านะคะ ฐานส่งเสริมหรือว่าสิ่งที่ช่วยเหลือนะคะ หยิบได้เป็นไพ่สเตรงค์นะคะ ตัวนี้ผู้หญิงอยู่กับสิงห์ เขาบอกว่าเป็นไพ่ของผู้หญิงสูงเลยนะคะ คือถ้ามีแฟนนะก็จะดวงนี้แบบว่าผู้ชายจะอยู่ใต้อำนาจของคุณ หรือตัวคุณนะคะ จะเก่ง จะเก่งหรือทำอะไรที่เหมือนผู้ชายเขาทำเลยนะคะ บางท่านนะแบบถ้าเรียนนี่ก็ต้องเรียนแบบเป็นสายสายลุยนะคะ วิศวะหรืออะไรต่างๆนะ ปีนี้การงานก็ถ้าเป็นเกี่ยวกับการงานนะคะ จะเหน็ดเหนื่อย เนื่องจากเศรษฐกิจด้วยแหละนะคะ ต้องทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจนะคะ ถึงจะฝ่าฟันไปได้นะ มันถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ เดือนตุลานี้บอกได้เลยว่าไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ เหนื่อยแต่ว่ามันก็ผ่านไปได้นะคะ ดวง ดวงแบบข่มผู้ชายนะคะ คุณผู้ชายนะ ถ้า ถ้ามีแฟนราศีนี้ก็จะอยู่ใต้อำนาจนะคะ ก็เป็นคนที่ดวงแข็งอยู่นะคะ ยังไม่มีอะไรทำร้ายคุณได้ จะผ่านพ้นไปนะ แต่ว่าก็ช้าบ้างนะคะ ใบที่หกนะคะ เหตุการณ์ในอนาคตก็จะหยิบได้เป็นไพ่สองดาบ เกี่ยวกับอุปสรรคหรือปัญหาต่างๆนะคะ ในช่วงนี้ อย่างที่แม่บอกไปติดขัดล่าช้าบ้าง เป็นเดือนที่ช่วงนี้นะคะ ต้นต้นเดือนยังไม่ควรรีบตัดสินใจนะ ถ้าเป็นเรื่องเอกสารต่างๆ ตรวจวิเคราะห์หรือว่าประประวิงเวลาดูก่อนนะคะ หรือว่าเอกสารของเราที่ส่งไปมันอาจจะไม่ครบ เราก็เลยต้องรอคำตอบไปก่อนนะคะ ใน ในเดือนนี้นะ หรือถ้าเป็นสิ่งที่เรารอมันก็จะช้า แต่ถ้าเป็นสิ่งที่เราจะตัดสินใจ คือยังไม่ควรรีบตัดสินใจนะคะ คิดรอบคอบอีกสักนิดนึงนะคะ ตรวจดูหลายๆครั้งนะ ใบที่เจ็ดนะคะ ตัวปัญหาหรือว่าสิ่งที่เราสงสัยช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะมีอาการที่เครียดนอนไม่หลับเนื่องจากปัญหาหลายๆอย่างที่มันถาโถมเข้ามานะคะ ชาวราศีมังกรในเดือนตุลานี้ อ่า ก็อยากจะแนะนำนะคะ ถ้ามีโอกาสเนาะ ก็ ควรหาเวลานะคะไปพักผ่อนสมอง นะคะ ร่างกายด้วยเพราะว่าช่วงนี้นะ มัน มัน มันทำให้คุณเครียดน่ะ ระวัง เรื่องสุขภาพด้วยนะคะ ระวังการเจ็บป่วยต่างๆ ไมเกรนเนี่ย เออ อย่า อย่าไปคิด อย่าไปเครียดนะคะ ให้ ทำบุญ หรือปฏิบัติธรรม หรืออะไรต่างๆอ่ะ ที่ ที่มันอยู่แล้วสบายใจ หาคนปรึกษาหรืออะไรต่างๆ อย่าอยู่คนเดียว นะคะ อืม มันเครียดมากเลยนะ แล้วก็มันจะทำให้เราคิดแต่สิ่งที่ไม่ดีนะคะ ใบที่แปดนะคะ สิ่งที่ช่วยส่งเสริมภายนอกจากคนรอบข้าง ก็จะได้เป็นไพ่ตัว ชาริออตนะคะ เดือนตุลานี้เป็นเดือนที่แบบต้องต่อสู้นะคะ แล้วก็เหน็ดเหนื่อย แล้วก็เขาเรียกว่าปัญหาและอุปสรรคต่างๆ มันจะต้องใช้พละกำลังอย่างสุดพลังเลยนะคะ ถึงจะผ่านไปได้ด้วยดี ต้อง ตัวคุณเองนะคะ อย่าย่อท้อ ต้องพยายามอดทนเข้มแข็งนะคะ คืออุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างอะ หรือเราแบบกำลังจะลงในสนามรบอะ คือกว่าจะได้ชัยชนะมานะคะ ก็คือให้อดทน แล้วก็รอเวลานะคะ บาแต่ว่า อ่า แต่ว่าบางท่านนะคะ ตัวชาริออตนี่ก็หมายถึงชาวต่างชาติ บาง อ่า บางท่านนะคะ จะดวง อ่า ไม่ใช่บางท่านทุกท่านนะคะ ชาวราศีมังกรเดือนนี้จะถูกโฉลกกับต่างชาตินะคะ บางท่านมีเกณฑ์อาจจะได้เดินทาง หรือว่าติดต่อกับต่างชาติเนี้ยถือว่าดีมากเลยนะคะ บางท่านก็ถ้าสมมติว่าท่านนะคะ มีนายจ้างเป็นต่างชาติ หัวหน้าเป็นต่างชาตินี่คืออาจจะยังไม่ได้เหนื่อยมากนะ เออ ก็ยังถือว่าเขาเรียกว่า อ่า ยังมีโฉลกยังมีบุญอยู่นะคะ เขาจะเกื้อหนุนท่าน ถ้า อ่า ถ้าทำ อ่า เกี่ยวกับนำเข้าส่งออกแบบเนี้ยก็ถือว่า ดีเป็นบวกนะคะ ช่วงนี้สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตนเองนะคะ บางทีท่านก็ไม่อยากไปขอความช่วยเหลือจากใคร อยากทำเองนะคะ หยิ่งทะนง อ่า นะ ก็การงานนะคะ ศึกใหญ่อยู่ จิตใจนะคะ ต้องแข็งแกร่งและเด็ดเดี่ยว เท่านั้นถึงจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ใบที่เก้า ความคิดภายในใจ แล้วก็ใบที่สิบนะคะ ก็จะเป็น ตัวสรุปนะคะ เก้ากับสิบนี้จะพูดโดยรวมเพราะว่ามันจะเป็นไพ่งานนะคะ งานในเดือนนี้ชาวราศีมังกรหนักหน่วงเอาพอสมควรนะคะ มันก็จะมีติดติดขัดขัดอุปสรรคการคืบหน้าหยุดชะงักหรืออะไรต่างๆนะ แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ มันก็จะผ่านไปได้นะ อื อย่างที่แม่บอกไปคิด ให้รอบคอบตรวจให้รอบคอบเดือนนี้เป็นเดือนที่ต้องละเอียดรอบคอบนะคะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอ่ะ มันเข้ามานะคะอืม เนาะมันก็ต้องทำใจแล้วก็ยอมรับ นะคะบุคคลที่เข้ามานะคะตัวนี้นะใบที่สิบ เป็นอัศวินขี่ม้าไม่เป็นมิตรก็เป็นศัตรูยังไม่ควรเชื่อใจใครให้ มากนะคะอ่านะเดือนนี้เป็นเดือนที่ พึ่งพาตัวเองอืมเหนื่อยมันมีคนมันมีแบ็คช่วยเหลือเราอยู่แต่ว่า เขาก็ไม่ได้ช่วยแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ จะสรุปนะคะของชาวราศีมังกรในเดือนตุลานะเรื่องงานนะคะก็จะมี ติดปัญหา ติดขัดบ้างนะคะ หรืออาจจะมีการโยกย้ายอะไรต่างๆสิ่งที่คิดไว้อาจจะไม่เป็นตามนั้นนะคะให้เตรียมตัวเตรียมใจนะคะเผชิญกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นแบบกระทันหัน ในเดือนตุลานะคะ เรื่องงานนี่แหละหลักๆไม่ต้องกลัวว่าจะมีคนคิดร้ายหรือทำร้ายเพราะว่ามันจะมีไพ่ตัว Judgment นะคะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทั้งตัวเราและบุคคลอื่นถ้าคนอื่นนะคะที่คิดที่คิดจะมาทำร้ายหรือว่ากลั่นแกล้งเรา ไม่มีทางทำสำเร็จนะคะตัวเราช่วงนี้ให้ตั้งมั่นจิตใจอยู่ในศีลในธรรมคิดดีทำดีนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะผ่านไปได้แต่ตัวคุณก็ยังมีอาการที่เครียดวิตกกังวลกับปัญหาเหล่านี้อยู่ แนะนำนะคะอย่าคิดอย่าเครียดมาก เนาะมันจะทำให้คุณป่วยแล้วก็เป็นไมเกรนพวกสุขภาพต่างๆมันจะย่ำแย่นะคะดวงถ้าติดต่อประสานงานกับต่างชาติจะถูกโฉลกมากเลยนะคะบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ได้ไปต่างประเทศนะเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะอ่าแล้วก็ ดวงไม่ตกอับนะคะเรื่องงานนะอาจจะ มีการแบบว่าพร้อมที่จะเผชิญความตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลา คุณเป็นคนที่มีความสามารถสามารถเอาตัวรอดได้ในทุกสถานการณ์นะคะชาวราศีมังกรไม่ต้องวิตกกังวลนะเอาความสามารถที่อยู่ในตัวของคุณนะคะไพ่เมจิกเชียนตัวนี้นะเอาความสามารถตรงนี้สามารถมาสร้างเป็นรายได้หรืออาชีพเสริมได้นะคะคุณผู้หญิง ถ้าทำเกี่ยวกับเรื่องงาน เดือนนี้จะข่มผู้ชายในทุกๆด้านจะเก่งจะเหนือกว่านะคะ ทุกคนต้องให้ ให้คุณแบบซูฮกให้คุณเลยนะคะ ผู้ชายทำอะไรได้คุณก็ทำได้บางท่านก็มีลูกน้องเป็นผู้ชายนะ โอกาสก็จะมีก้าวหน้าอยู่แต่ว่าเหนื่อยแล้วก็ ต้องใช้ความพยายามอย่างสุดพลัง นะคะ ในเกณฑ์ด้านการเงิน การเงินก็ยังนิ่งๆเรื่อยๆนะคะ สุขภาพอย่างที่บอกไปอย่าคิดอย่าเครียดมันจะทำให้สุขภาพของคุณย่ำแย่หาโอกาสไปพักผ่อน นะคะ หรืออาจจะไปทำกิจกรรมทางศาสนาที่เรานับถือนะคะ ส่วนความรักก็อยู่ในช่วง ที่พึงพอใจ อยู่ในช่วงที่พึงพอใจอยู่ คุณผู้หญิงนะคะ บางท่านก็จะมีเกณฑ์ที่มีผู้ชายที่เคยมีครอบครัวเข้ามา ครอบครัวมาแล้วมาพูดมาคุยหรือมาทำความรู้จักด้วยนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะให้กับชาวราศีมังกรผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรค ไปให้ได้นะคะ สวัสดีค่ะ